รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับท่านอนุทินชาญวีรกูลครับแล้วก็คณะท่านผู้บริหารจากกระทรวงสาธารณสุขนะครับเดินทางมาถึงในงานแล้วนะครับตอนนี้ครับเข้าสู่หอประชุมคชสารแห่งนี้สาธารณสุขของเราในทุกๆครั้งนะครับครั้งนี้จังหวัดเชียงรายครับเป็นเจ้าภาพในการจัดงานเพื่อดูแลเขตสุขภาพ และนี่คือการเปิดงานครับสำหรับการประชุมวิชาการกัญชาทางการแพทย์ประจำเขตสุขภาพที่หนึ่งณจังหวัดเชียงรายครับ
ค่ะและต้อง
ทั้งในเรื่องการรักษาในครัวเรือนและการผ่านและมิติทางเศรษฐกิจ
การคลายล็อกกัญชาครั้งนี้หวังผลให้ประชาชน
ประโยชน์อันสูงสุดแก่ประชาชนต่อไป
งานดีๆแบบนี้ค่ะ การประชุมวิชาการกัญชาทางการแพทย์เขตสุขภาพที่หนึ่งนั่น
ว่าสมาชิกที่เป็นหัวหน้าครอบครัวที่ นำในครับว่าอย่าน้องอย่าซึมเศร้าหรือว่าอย่า เขาเรียกว่าน้อยใจไปว่าที่เราเป็นคนทำให้ครอบครัวและคนรอบข้างได้เลยนะครับอันนี้คือข้อมูลคร่าวๆ
ก็จะเอาพวกห้ามหมา แล้วทีนี้เราก็เวลาเราจะงานดีๆแบบนี้ค่ะ
ประโยชน์อันสูงสุดแก่ประชาชนต่อไป
การประชุมวิชาการกัญชาทางการแพทย์เขตสุขภาพที่หนึ่งนั่น
ว่า สมาชิกที่เป็นหัวหน้าครอบครัวที่ นำในครับว่าอย่าน้องอย่าซึมเศร้าหรือว่าอย่า เขาเรียกว่าน้อยใจไปว่าที่เราเป็นคนทำให้ครอบครัวและคนรอบข้างได้เลยนะครับอันนี้คือข้อมูลคร่าวๆ
ก็จะเอาพวกห้ามหมา แล้วทีนี้เราก็เวลาเราจะ
<laughs>
ตั้งใจจะนำพืชกัญชาและกัญชงเนี่ยมาใช้ประโยชน์ทางการแพทย์และสุขภาพ เป็นสำคัญนะครับเราไม่ได้เน้นไปไปในเรื่องของการใช้ พืชนี้ให้เป็น พืชสันทนาการหรือว่าให้ประชาชนนำมาสูบเสพเพื่อ ความมึนเมา ออกฤทธิ์ต่อจิตประสาท เราต้องการให้พี่น้องประชาชนชาวไทยโดยเฉพาะยิ่งพี่น้องในเขตภาคเหนือนี่นะครับได้ทำความคุ้นเคยกับพืชกัญชานี้ให้เป็นอย่างดีเพราะว่า ต้นไม้กัญชาเนี่ยเป็นต้นไม้ เผลอๆเป็นชนิดเดียวเท่านั้นที่พี่น้องสามารถหารายได้จากส่วนของมันได้ รากต้นใบดอก นะครับช่อ ทุกอย่างสามารถผันมาเป็น รายได้ทั้งนั้นเลย อยากจะบอกข่าวดีว่าเมื่อวานนี้ สดๆร้อนๆเลยนะครับทางคณะกรรมาธิการที่พิจารณาร่างกฎหมายกัญชาเนี่ยได้สรุปกฎหมายเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็จะนำส่งให้สภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภาเนี่ยได้พิจารณากฎหมายนี้ภายในสัปดาห์หน้านะครับซึ่งเป็นถือว่าเป็นเป็นสิ่งที่ดีนะครับ ถ้าไม่มีอะไร ขาดตกบกพร่องนะครับ หรือการโต้แย้งใดๆซึ่งก็ไม่น่าจะมีการโต้แย้งใดๆมากมายเพราะว่าในคณะกรรมาธิการที่พิจารณากฎหมายเนี่ยก็ประกอบไปด้วย ผู้แทนของทุกภาคส่วนซึ่งก็เห็นพ้องต้องกันแล้ว ร่างกัญชาร่างกฎหมายที่เราเสนอเข้าไปเนี่ยมีเพียง สี่ถึงห้า มาตราหรือ สี่ถึงห้า ข้อ แต่เข้าไปเนี่ยไปย้ำกันเนี่ยออกมาเป็นหนึ่งร้อย สามข้อครับหนึ่งร้อยสามมาตราก็แสดงว่าในที่ประชุมเนี่ยของกรรมาธิการเนี่ยได้พิจารณาร่างกัญชาอย่างอย่างเต็มที่อย่างด้วยความระมัดระวังทุกอย่างแล้วก็เพิ่มสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้เป็นกฎหมายที่จะดำเนินการต่อไป ตรงนี้ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีก็หวังว่าพี่น้องประชาชนก็คงจะได้รับประโยชน์ล่วงหน้าจากกฎหมายกัญชาจะได้ไม่ต้องมีความวิตกกังวลต่อไป สรุปสั้นๆก็คือ การใช้มีการควบคุมนะครับอย่าง ระมัดระวังไม่ให้เยาวชน ที่อายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีได้เข้าถึง นะครับไม่ห้ามสูบในที่สาธารณะห้ามโฆษณาสินค้านี้นะครับผ่านทางสื่อทุกๆสื่อ ซึ่งก็เป็นไปตามเจตนารมณ์เรายังต้องทำความเข้าใจ กับมันก่อนแล้วถ้ามันทุกคนเข้าใจแล้วเราก็จะมีอีก หนึ่งคณะกรรมการที่จะคอย ปลดล็อกคอยผ่อนคลายมาตรการให้เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆแต่ตอนนี้เราก็ไม่อยากให้หักข้ามพระข้ามพร้าวด้วยเก่าด้วยเข่าก็จะให้พี่น้องได้ทำความเข้าใจกัญชาไปเรื่อยๆแล้วเล็งเห็นถึงผลประโยชน์ของมันนะครับที่สำคัญที่สุดนะครับ เราสัญญาพี่น้องไว้ว่าหนึ่งครัวเรือนหนึ่งบ้านเนี่ยปลูกได้หกต้นตอนที่มาหาเสียงตอนนี้กมธ.เห็นใจครับท่านให้ปลูกสิบห้าต้นครับพี่น้องครับสิบห้าต้นนะครับ
เพราะฉะนั้นมันก็น่าจะเป็นสิ่งที่ที่พี่น้องอสม ก็อยากจะฝากให้ไปบอกกับชาวบ้านด้วยว่าว่าตอนนี้ปลูกได้สิบห้าต้นแล้วก็จดแจ้งตาม แอปปลูกกันซึ่งทุกคนสามารถเข้าได้จาก โทรศัพท์มือถือ เรื่องสวัสดิการอะไรต่างๆของพวกท่านนะครับกระทรวงสาธารณสุขก็จะรับไปดูแลนะครับถ้าเราสามารถที่จะ ทำหน้าที่เป็นหมอคนที่หนึ่งได้อย่างเต็มที่นะครับตอนนี้เราก็จะผลักดันเรื่องค่าตอบแทนของพี่น้องอสมนะครับถ้าทำทำพันห้านี้ต้องทำได้แน่นอนแต่จะทำให้ถึงสองพันให้ได้นะครับตรงนี้ก็จะทำให้พี่น้องอสมได้มีความ เอ่อ เอ่อได้มีมีมีคุณค่ากับตัวเองที่จะเห็นได้ว่าความทุ่มเทของท่านเนี่ยไม่ได้พ้นสายตาของเอ่อ ผู้บริหารบ้านเมืองในรัฐบาลยิ่งท่านมาทำหน้าที่หมอคนที่หนึ่งมากเท่าไหร่เราก็จะต้องยิ่งตอบแทนดูแลพวกท่านไป นี่ก็คือส่วนของอสมส่วนของเจ้าหน้าที่แพทย์พยาบาลเจ้าหน้าที่สาธารณสุขทุกท่านเราก็พยายามจะดูแลสวัสดิการค่าป่วยการค่าเสี่ยงภัยของท่านอย่างเต็มที่เท่าที่จะทำได้เรื่องบรรจุเราก็จะพยายามดูให้ดีที่สุดนะครับซึ่งเราก็ทำมาให้ท่านเห็นแล้วแต่เราก็จะทำต่อไปตาม สมควรแก่โอกาสนะครับก็จะพยายามทำให้ได้เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของกระทรวงรัฐมนตรีมาหรือไปปลัดจะเกษียณแล้วก็มีปลัดคนใหม่เข้ามารัฐมนตรีถ้าวางนโยบายเรื่องนี้ไว้เป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์เป็นเรื่องที่ทำให้เกิดการตอบแทนกับเจ้าหน้าที่กับข้าราชการหรือกับพี่น้องอสมคนใหม่ก็คงไม่กล้าเข้ามาที่จะที่ที่จะ ล้มเลิกหรือว่าตัดออกไปนะครับตรงนี้ก็หวังว่า หวังว่าทุกท่านจะได้ให้ความร่วมมือและทำงานกันอย่างเต็มที่ต่อไปขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับมีสุขภาพแข็งแรงทุกคนครับขอเปิดงาน